สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่องของ Am Saralatte ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะกลับมาดูดวงรายเดือนของแต่ละลัคนาราศีนะคะ กับชะตาชีวิตในเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบว่าท่านเกิดลัคนาอะไรนะคะ แอมนะคะจะแปะตารางไว้นะคะ โดยท่านจะต้องใช้วันเกิดเดือนเกิดเวลาเกิดค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ไม่ทราบว่าท่านเกิดเวลาอะไรนะคะ ก็จะใช้การดูแบบราศีแทนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แอมขอแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนว่า การดูดวงในครั้งนี้นะคะ จะเป็นแบบ general reading นะคะ ซึ่งอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงเลย หรืออาจจะตรงทั้งหมดนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ กับชะตาชีวิตในเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ กับชะตาชีวิตในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Knight of Wands ค่ะ คือชาวลัคนาราศีธนูคะในเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ต้องเดินทางเรื่องงานนะคะ หรือเรื่องเรียนก็ได้ค่ะสำหรับน้องๆเนาะ <coughs> คือถ้าเป็นน้องๆนะคะ อาจจะได้มีเกณฑ์เดินทางไปทัศนศึกษานะคะ ต่างจังหวัดเนาะหรือต่างที่นะคะ จะมีเกณฑ์ได้ไปศึกษาดูงานที่อื่นนะคะสำหรับ แต่ถ้าเป็นสำหรับคนทำงานแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดเนาะไปอบรมไปสัมมนานะคะ มันค่อนข้างที่จะเด่นชัดเลยค่ะสำหรับเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็ ภาพนะคะขึ้นมาว่าเรื่องงานอีกเช่นกัน <laughs> คือเดือนนี้คุณทำแต่งานใช่ไหม คือเป็นภาพสามไม้เท้านะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็คือคุณนะคะจะมีการวางแผนมองไปถึงอนาคตของเรื่องการงานของคุณนะคะ คือคุณอะจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นพิเศษ คือคุณมีเป้าหมายที่แน่ชัดแล้วเนาะดูปักหลักปักฐานขนาดนี้ แต่คุณก็เลยพยายามที่จะทำทุกอย่างนะคะ ให้เป็นไปตามแผนของคุณค่ะ น้องๆนะคะ ก็อาจจะมีการวางแผนการเรียนเนาะแล้วก็ว่าพุ่งเป้าแล้วก็ขยันเป็นพิเศษเลยนะคะ ช่วงนี้สุดยอดมากๆเลย ไพ่ก็ออกมาเตือนนะคะว่าอย่าหักโหมเกินไปนะคะ บางทีคุณอะขยันอะมันเป็นเรื่องดีแหละ แต่แบบขยันเกินไปแบบ เกินจนลืมพักผ่อนนะคะทำให้ล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ แล้วก็ไม่สบายเนาะมันก็ เราก็อย่าสุดโต่งเกินไป คือเราก็ขยันขึ้น แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากแม่หมอนะคะ ค่ะเรามาดูไพ่ขยายกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรเนาะ เดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกทำร้ายจิตใจ มีใครก็ไม่รู้นะคะ เอาค้อนมาทุบหัวใจของคุณ คืออาจจะเป็นได้อีก2อย่างก็ได้ อันแรกคือคุณอาจจะถูกทำร้ายจิตใจจากคนที่คุณรักหรือคนที่คุณไม่คาดคิด ส่วนกรณีที่2คุณนั่นแหละไปทำร้ายจิตใจคนอื่น อาจจะมีคนมาสารภาพรักคุณแล้วคุณก็ปฏิเสธไปตรงๆทำให้เขาอะเฮือกรับไม่ได้เลือดไหลซิบซิบอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาธนูค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ภาพบ่งบอกว่าเดือนนี้นะคะ คุณนะคะ มีเกณฑ์ได้เรียนรู้นะคะ อะไรใหม่ๆเนาะสำหรับน้องๆนะคะ หรือสำหรับคนที่แบบ อาจจะทำงานนะคะ จะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ เกิดทักษะความชำนาญที่มากขึ้น หรือสำหรับคนที่ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ มีประสบการณ์แก่กล้านะคะ คุณอาจจะได้สวมบทบาทเป็นอาจารย์นะคะ ไปเทรนนะคะ ไปสอนงานนะคะ ไปสอนลูกศิษย์ ซึ่งเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และการแบ่งปันค่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ใบแดงเนาะ ไพ่ออกมาเตือนเนาะว่า อย่างที่บอกนะคะ คือคุณอย่าสุดโต่งเกินไปเนาะ คือคุณต้องดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะ อย่าให้มันล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ เพราะว่าบางทีการที่คุณป่วยแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะ ฟื้นตัวได้เร็วเนี่ยมันยาก มันอาจจะต้องใช้เวลาเยอะ แล้วก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่าย เจ็บตัวมันไม่คุ้มนะคะ ก็เลยไพ่ออกมาว่าให้ดูแลตัวเองค่ะ อย่าที่จะหักโหมเกินไปค่ะ สำหรับ โดยรวมแล้วนะคะ ก็คือเดือนนี้จะเด่นเรื่องการงานนะคะ งาน แล้วก็ทำให้คุณทำงานหนักเกินไปมันอาจจะล้มป่วย แล้วก็ ส่วนเรื่องความรักอะไรยังไม่ค่อยเด่นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ